เหตุผลที่คุณไม่สามารถเก็บเงินได้ คือถ้าคุณยังเห็นคลิปนี้หรือว่ายังไถฟีดเล่น TikTok ได้แล้วก็แปลว่าคุณยังไม่ถึงขนาดยากจนข้นแค้นแบบไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารหรือว่าค่าเช่าห้องหรอก นักโทษทุกอย่างอะที่เคยได้พูดไปเมื่อคลิปก่อนหน้า ที่มีข้ออ้างมากมายที่มักจะใช้กันนะนะก็คือมีรายได้น้อยก็เลยไม่มีเงินเก็บไงแต่ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่ทำให้คุณชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือว่าเดือนชนเดือนอะมันมาจากการใช้รายได้ในอนาคตหรือเปล่า เมื่อคุณเอาเงินในอนาคตมาใช้ในปัจจุบันอะพอปัจจุบันผ่านไปจนมันกลายเป็นอดีตสุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบทั้งต่อปัจจุบันและอดีตอยู่ดี คือคนที่สร้างความวุ่นวายเนี่ยก็คือตัวคุณเนี่ยแหละ หรืออาจจะคิดได้ว่าก็ฉันมีรายรายจ่ายไงคือเงินเก็บก็น้อยนิดจะไปลงทุนอะไรได้ยังไง ไม่มีให้เก็บหรอกนะเงินน่ะคือคนลักษณะเนี้ยค่ะ ต่อให้เงินเดือนเพิ่มขนาดไหน ถูกโปรโมทมีรายได้เพิ่ม ก็ยังจะเอาแต่พูดประโยคเดิมๆนั่นแหละก็รายได้เพิ่มขึ้นไงค่าใช้จ่ายมันก็เลยเพิ่มขึ้นด้วย ก็ต้องหมุนไงเอาบัตรเครดิตมาหมุนตามเดิมนั่นแหละจะกี่ใบกี่ใบก็เต็มหมดอะค่ะปัญหานี้จึงไม่เกี่ยวกับรายได้ แต่ว่าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตโดยตรง วิธีแก้ก็คือ ห้ามนำรายได้ในอนาคตมาใช้ในปัจจุบันเด็ดขาดเอาจริงๆนะง่ายสุดๆเลย ใครมีบัตรเครดิตก็โทรไปยกเลิกบัตรตอนนี้เลย หรือว่าหักบัตรทิ้งไปเลย ให้ใช้ได้แต่เดบิต หรือว่าเงินสดเงินโอนเท่านั้น ให้พอใช้กับสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ เพราะว่าการที่ใช้บัตรหรือว่าการสะสมแต้มในบัตรน่ะมันเป็นการใช้จ่ายที่มากขึ้นไปอีก คือมากเกินความจำเป็นไอ้พวกเนี้ยค่ะมันคือกลลวงในทางบริโภคนั่นแหละ ประเด็นคือจะบอกว่าคุณนะสามารถเก็บเงินจนกลายเป็นเศรษฐีได้ทั้งนั้นนะสำหรับคนที่ใช้บัตรเป็นหลักหรือว่าคนที่ทำของหายด้วยความสะเพร่าบ่อยๆ คนที่หมิ่นเงินน้อย คนที่ไม่ประหยัดไม่อดออมเงิน แล้วก็คนที่ไม่เข้าใจเรื่องการลงทุนแม้เพียงน้อยนิดนั่นแหละ ให้พยายามยังไงก็ไม่รวย หรือต่อให้โชคช่วยให้รวยแบบข้ามคืนไอ้เงินทองเหล่านั้นอ่ะมันก็จะหายไปชั่วพริบตา คุณเป็นแบบนี้ไหมแล้วคุณมีวิธีแก้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ